อยู่กับนิชคุณ FF กันนะครับ ผมจะมาลง mod แบบ เป็น map เฉยๆอะ ถ้าเราลงแล้วมันจะเป็น map ไหม อันนี้ผมไม่รู้ว่าอันนี้มันจะเป็น map ไหม ลง mod แบบไม่ต้อง สร้าง map นี่มันจะมี map ให้เลย มันจะมี map ให้เลยนะครับ
จืด อุ่นไว้แล้วแหม
มันจะมี map ให้เลย ถ้ามันเป็น mod อีกชนิด
ผู้ใดนี่น่ะ
หนึ่งมันจะเป็น เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
น้ำบ่ ยายบอก
เราฆ่าได้แล้ว โห What the
ผู้ใดนั่งอยู่หั่นเขาเห็นแน่น
เฮ้ย
จั่งใดแม่
ไม่ ใบ โอ้โห ใช้คอมมานด์อะไรวะ
ยายอยากกินหมูจุ่ม เฮ็ดต้มจืดไปแล้ว
เดี๋ยวดูก่อน แป๊บหนึ่ง ผมปรับก่อน ปรับไม่ของไม่ตก ทำได้ไหมวะ ทำได้เฉย
มีเงินแล้วไปกินติล่ะ
โห โคตรลายตา โห กี่บล็อกเรนโบว์ โคตรลายตา โคตรลายตา อุ้ย อ้อ ไม่อุ้ยเหล็กตี เหล็กตี โห เหล็กตีโคตรแรง ไม่ได้เลยอะไรวะ น้ำมัน ซ้ายบน
Effect 99 The use of the Lucky Block plugin for the creation of content, such as map or other plugin is prohibited.
โอ้โห ชิบหาย โอ้ บักเพชร อุ้ย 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 ขุดได้ไหมวะ โอ้ โอ้ มือ infinity มือ infinity โอ้โห เฮ้ย เกือบตาย โอ้ โอ้ ลัน ลัน เฮ้ย โหตีไม่ได้ โอ้โห โอ้โห ประตู เกือบตาย โอ้โห creeper creeper มึงบาบอจังวะ กูไม่เอา มาดิ มาดิ มา มา มือกู infinity เว้ย มาดิ มาดิ อย่ามา อย่าเดินกลับหลังอยู่ดูดอย่ามาศรัทธาอย่ามาเม creeper หน้าตูด นี่เนี่ย กูจะมาทำอะไรวะ โอ้
Free diamond.
เดี๋ยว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 ตูมตูมตูม ตายจบ เออบอกได้ตีกูวะ creeper เด็กน้อย creeper ระเบิดแม่ง มาแล้วอุ้ย
What is that? It look like some kind of temple. Warning NUKE INCOMING. Herobrine spawn minion to kill you.
โอ้ my god นี่มัน บ้าเลยวันเนี้ยเลเวลมาทำไม โอ้จบแล้วตาย
GM คุณเบิร์นโทเดส
อ่ะ ก็เล่นให้ข้าม เดี๋ยวจะไปลง mod อีก mod หนึ่งอีกแบบหนึ่ง มันเป็น mod ที่ เอาไว้ใช้ ลง อันนั้น mod แบบ ก็เข้าเป็นอะไรดี นี่ ลัมโบ นี่ถ้าเป็น mod แบบนี้มันจะลงยากหน่อยนะ ยากนิดนึงแบบนี้
กอด กอด กอดเป็นหยัง
ลงยากมากเลยนะ mod แบบไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกสีเหลืองอะ
ปลา
โคตรยาก
ไงปลาอหย่างนั้น
แบบนึง
ปลา อุ้ยแล้วว่าเอาผัดปลาบึกอ่ะ
ดูซิมันจะได้ไหม
บ่มีปลานิล
วันนี้จะได้ขับแลมโบสุดหรู สุดหรูหรือเปล่า ได้ไหมวะเดี๋ยวรู้กัน ทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้จะไปถึงเส้นชัย ให้เป็นนางฟัน อายุยังศรัทธาและกูยังมีชีวิตก็กูอยากจะล้างลา มึงยังฟังให้ดีก็หยุดยังมาศรัทธาไม่เป็นนางฟัน หยุดยังมาศรัทธาและกูยังมีชีวิตแต่กูใจก็ล้างลา มันจะเดินกลับหลังอย่าหยุดยังมาศรัทธาไม่เป็นนางฟัน หยุดยังมาศรัทธาและกูยังมีชีวิตกูจะกล้างลามันจะฟันให้ดี ศรัทธา เล่นในไปวะ ดูก่อน ลงยาก น้องกูจะเป็นไข่ ลงโคตรยากเลยแบบเนี้ย จึงจะเดินต่อ ลงไม่ได้ โอ้โหลงไม่ได้ แบบนี้มันจะลงโคตรยากเลยนะ แบบมอด ที่มันเป็นตัวสีเหลืองอะ มอดที่มันเป็นสีเหลืองแบบเนี้ยลงยากมากเลย เนี่ยไอตัวเนี้ย เนี่ยไอตัวเนี้ยลงยากมากไอมอดที่มันเป็นชื่อสีเหลือง ไอพวกสีฟ้าอ่อนเนี่ยลงได้แบบ สบายสบาย อย่างเช่นเป็นมอดอะไรดี เนี่ยถ้ามันเป็นมอดสีเนี้ย อย่างเช่นเป็นอันเนี้ยมันเป็นมอดสีเนี้ยแสดงว่าเราลงไปแล้วมันเป็นสีเนี้ย เฟอร์นิเจอร์ อย่างเช่นเป็นมอดอะไรดี ใน ลัคกี้บ็อก อย่างเช่น เป็น mod skin ก็ได้นะ แล้วหนึ่ง mod skin นี่ skin เราจะมี mod skin อยู่ กดฟรี อย่างเช่นเป็น mod อวกาศใน skin อวกาศ อย่างได้เลยดู Skin ก็ออกจากตรงนี้มาตรงนี้ ที่ผมโหลด mod skin นะ อันนี้ ดูซิมันจะได้ไหม เฮ้ย ได้เฉย นี่ mod skin เดี๋ยวจะไปเล่นให้ดู เพื่อนเห็นนะ ถ้าเราลง mod skin แบบนี้ครับ เพื่อนเห็น skin เรา นะ ลง mod skin สำหรับคลิปนี้ไว้มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย